เป็นของทหารเรือเหรอ
น่าจะน่าใช่ สวัสดีครับ
ทำไมเป็น กูที ร้อนร้อนร้อน เฮ้ อุ้ยอุ้ย
ข้ามไปแล้ว
แม่แม่แม่ ลมจะไป สบายใจ
อืมตรงนี้
ไหน โอ้โห มาเหมือน สบายมากเลยอะอะไรอยู่ในปากอะ
เดี๋ยวจะขยับแล้วขยับแล้ว
ฮ่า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  อืม กินอะไรอะ กินสะกินกินฟาง อย่าถุยน้ำลายใส่นะ
เอ้ย
ถ่ายรูปก็ได้
อ่าหนึ่ง
เอ้า
ผ่านไปแล้วรูปหนึ่ง
ไปแล้ว
อืม
อาลา อาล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 า อาลาจ่ายเงินสดก็ได้มา
ซื้ออาหารเลี้ยงน้องได้นะคะพี่แก้วยี่สิบบาท พี่ต้องไปแลกตังค์ในออฟฟิศ
อ่า
โอ้โหโอ้โหดูดิ
อ่า
เบียร์ดูสิ
<laughs> กินกิน เออ
ดูดิ
เอ้ย
นี่นี่
ซื้ออาหารเลี้ยงน้องได้ค่ะได้นะคะมีครับปิ๊บ
มันไม่อ้วนกว่าเพื่อนได้ไงมันเป็นอย่างเงี้ย อืม
ซื้ออาหารเลี้ยงน้องได้นะคะ
คุณลุงปะ
แก้วยี่สิบบาทนะ
คุณลุงมีหนวดด้วย อู้ เกินแล้วเกินไปแล้ว เกินไปแล้ว
อ่าอ่ะอิ่มเลย
ใครพูดอ่ะ ใครพูดไม่หยุดเลยเนี่ย ใครพูดไม่หยุดเลยอ่ะ คุณลุงเนี่ยมาทำไมเนี่ยคุณลุงสองคนนี่มาอีกแล้ว คุณลุงแป๊บ คุณลุงสองคนนี่มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยสองคนนี่นี่นี่เกินไปแล้วเนี่ย เอาให้เจ้าให้เจ้า
มาแล้วมาแล้วตามมาแล้วตัวเล็กตามมาแล้ว
เอาอีกแล้ว อ่ะ
ไหนอุ้มมันหน่อยอุ้มมันหน่อย
เร็วเร็ว เร็ว
ถ้าถ้าถ้าไม่หมดสามร้อยไม่กลับไม่ได้ใช่ไหม ว่าหลาน ไม่หมดสามร้อย
ชอบใจ มันอ้วนกว่าเพื่อนไงมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลยอ้วนไง
อุ้มมันหน่อยอุ้มมันหน่อย
นะ
อุ้มมันก่อน
หนักอ่ะ
ไปเลยไปไปไหนไปเลย
อ่าอ่าอ่าให้อัมปาก้าได้อัมปาก้าอัมปาก้า
เอา มันโหกแล้ว
ซื้ออาหารเลี้ยงน้องได้นะคะพี่
อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ เธอตัวหนักนะ มด
เลย
ท้องของเขา
เยอะเยอะตัวเนี้ย
น่ารักอ่ะ
นี่เดี๋ยวพี่แย่งเนี่ยพี่เนี่ยอ่ะหนูน้องป้อนพี่ก็ได้อ่ะ
เขาไม่ให้อุ้มกระต่ายนะ ถ้าอุ้มผิดท่ามันจะตาย
นี่เหรอ ฮะ
ถ้าจับมันผิดท่ามันจะตาย
เบบีเอาอีกไหม
อ๋อ
เขาไม่ห้ามอุ้มมัน
จะป้อนน้องอีกไหม
ไม่รู้
ถ้าห้ามอุ้มมันขึ้นมาอย่างนี้มันจะตาย
มันไม่กินเลย
พี่อลิสเก็บขึ้นมา เก็บขึ้นมาเดี๋ยวนี้
มันวิ่งมาหาเลยอ่ะ
นิสัยของ
อ้าวไปแย่งกันน่ะ
ไอ้ตัวตัวนี้ไอ้ตัวนี้ผิดพวก
อะไรลูกลงไป
ตัวนี้ผิดพวก
ตัวนี้อะไรเนี่ย ที่มันที่ของกระต่ายนะมันไม่ใช่ที่ของ กินกินแล้วเอาทิ้งได้ไง ยี่สิบบาทนะทิ้งได้ไงเนี่ยอิ่มแล้วทำอย่างนี้เหรอ อืม
มันแย่งแย่งกัน ตัวนั้นแย่งกัน
หัวท้ายเหรอ
เบบีไปไหน
นี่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 ตัวเนี้ย ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
เออ
โอ้ตัวนี้มาแล้วตัวนี้มาแล้ว
อ่ะตัวนี้อันนี้นี่นี่เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ขา
เบลมาแล้ว
ทางทางนู้นนะ ทางนู้นนะ
มาอีกแล้ว กินจนจะเดินไม่ไหวแล้วยังจะมากินอีก
โอ
โอ้โห้ โอ้โหเกินไปนะเดี๋ยวก็เหยียบก็ตายหรอก ดู อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันไม่สนใครเลยเนี่ย
วิ่งไปนู่นแล้วน่ะ
มันไม่สนใครเลยอ่ะมันเหยียบกระต่ายไปเลย
วิ่งไป มันน่าจะหิวนะวิ่ง
อืม
อืมตัวนู้นใหญ่กว่านะ
อายุเยอะมั้ง ไปดูใกล้ๆไหม ดูใกล้ๆตัวไหน
นู่นน่ะ
โอ้ตัวนั้นรีบมาเลย
ไอ้นั่นน่ะมันเดินมา
มันรีบเดินมาเลย
อ๋ออู้
โอ้โหโอ้โหโคตรน่ากลัวเลย
โอ้โหงับเร็วเว้ย เออลงไปไม่น่ารอดอุ้ยอุ้ย
คือจะลงไปทำไมโอ้โหจะบ้าปะ
คุณนึกว่า <laughs> นึกนึกว่าเข้าป่าก็ได้ไปโดนงับครับมึง
มันคือเลือดไก่เปล่าไอ้ฟอง
ตัวใหญ่เป็นไง
ขอบคุณครับ เอาละครับดูนะครับเราจะพบ ดูนะครับจากนั้นเราจะพบกับอภิชาติไทยและคะแนนหนึ่งตรงนี้นะครับ
วางเขาเดียว
สวัสดีชิคเก้นดิ สวัสดีชิคเก้นดิ ตัวนั้นไม่ไปไหนเลย
ตัวใหญ่
แสดงเสร็จแล้วนอนเลย ถ่ายวิดีโอเหรอ ถอนหายใจแล้วเร็วๆถอนหายใจแล้ว
สวย
จูดจูด โอ้โห ระวังเข้าคอกไปโอ้โห ที่เดินมีไม่เดิน กินกล้วย เพื่อน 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 เพื่อน
ยังเคี้ยวอยู่
<laughs> อืม จ้า
ตกใจหมด น้ำหมดแล้ว
อิ่มยัง
เจ้าหมูกะปิ